Kubota kx หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สาม เอส ซี สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยกับใบแจ้งจำหน่าย ไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสี่สูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น ชั่วโมงทำงานน้อย มีใบมีดดัน แทรคเหล็กมีลายหัวแยก เทียบเท่า pc หกสิบ เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 แปด ห้า แปด แปด แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ